พื่อน เดี๋ยวผมจะพามาดูปัญหานะครับ ซึ่งผมปลูกเมลอนมาได้สักระยะเนี่ย ยอดเมลอนของเราเนี่ยโดนโจมตีโดยพวกหนอนพวกแมลงนะครับ นี่นะครับ ซึ่งทำให้ยอดของเราเนี่ยมันชะงักนะครับ เนี่ยโดนหนอนโดนอะไร กัดกินบริเวณส่วนยอดของเมลอนนะครับ ซึ่งเขาควรที่จะเจริญเติบโตขึ้นไปจนสุด ค้างแล้วก็ทำการตัดยอดใช่ไหมครับ มันก็นี่นะครับ ไปต่อไม่ได้ เนี่ย ยอดเป็นแบบนี้ครับผม ซึ่งผมคิดว่าผมจะต้องทำการรักษาแล้วก็ฟอร์มต้นขึ้นมาใหม่นะครับ เพราะว่า ในระหว่างที่ เรา นี่นะครับ เราไว้ลูกเมลอนแล้วก็ เขาต้องใช้ธาตุอาหารมาเลี้ยงทั้งลูกเมลอนแล้วก็มาดันยอดขึ้นไป เนี่ยมันก็จะไม่ไหวนะครับ ซึ่งมันจะมี มีโหลดหรือว่ามีภาระเยอะเกินไป ผมก็จะทำการ เอาลูกเมลอนออกก่อนนะครับ ซึ่งผมจะทำการฟอร์มต้น โดยไว้ใบให้ สุดค้างไปก่อนนะครับ ซึ่ง ก็จะไว้ใบให้เยอะให้แข็งแรงก่อนนะครับ ซึ่ง วิธีแรกก็ต้องทำการรักษายอดก่อนนะครับผม ส่วน ต้นแบบเนี้ยนะครับ ที่ยอดไม่พุ่งเนี่ย ผมก็จะเหมือนกันนะครับ เนี่ยลูกที่ติดมามันก็จะมี ธาตุอาหารมาเลี้ยงลูก แล้วก็ไปเลี้ยงยอดด้วย ซึ่งมันจะหนักเกินไป ผมก็จะเอาลูกออกให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการตัด ตัดลูกเมลอนออกให้หมด แบบนี้นะครับ มัน ไปต่อไม่ได้ ต้องรักษาก่อนนะครับ เนี่ย ซึ่งกลุ่ม กลุ่มด้านในเนี่ยเนี่ยนะครับ ผมก็ทำการพยายาม ฟอร์มต้นขึ้นมาใหม่ ซึ่งตอนแรกเนี่ย เขาก็จะเป็นไวรัส นะครับผม ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าดอกหรือว่าแขนงเนี่ยมันไม่มี ซึ่งจริงๆผมทำการริดริดออกหมดเลยนะครับ เพื่อ เขาจะได้ไม่แย่งอาหารนะครับผม อาหารจะได้มาเลี้ยงที่ยอดและดันขึ้นไปก่อนนะครับ เนี่ยนะครับ กลุ่มนี้ก็เหมือนกันนะครับ เนี่ยนะครับ พวกเนี้ยนะครับ เนี่ย ดอกแบบเนี้ย ผมก็จะทำการเอาออกก่อนให้หมดเลยนะครับ ซึ่ง แขนงแบบเนี้ย มันออกมามันก็ไม่สมบูรณ์นะครับ ออกมาสั้นๆแบบเนี้ย ผมก็ ถือว่า จะทำการฟอร์มต้นใหม่นะครับ เนี่ย ดอกเนิก เอาออกให้หมดก่อนเลยนะครับ ก็จะทำการ ไว้ใบก่อนนะครับผม ก็จะเป็นเมลอนพันธุ์ดูไบไปก่อนนะครับผม แบบนี้นะครับ เนี่ย ซึ่งใบผมก็คิดว่าที่ดีต้องเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมแฉกออกมาแบบนี้ แต่ต้องใหญ่กว่านี้นะครับ อันนี้ใบมันเล็กเพราะว่า ยอดเขาเนี่ยนะครับ นี่ มีหลายปัจจัยนะครับผม การให้ปุ๋ยอาจจะไม่เหมาะสมด้วยนะครับ เนี่ยครับ ผมก็จะ เอาดอกเอาอะไรเนี่ยออกให้หมดก่อนเลยนะครับ เพื่อทำการเลี้ยง เลี้ยงใบให้สมบูรณ์ก่อนนะครับ เนี่ยซึ่งจริงๆแขนงมันควรจะยาวยืดออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งนะครับ ผมก็จะให้ดู นี่นะครับ หนอน มาเจาะผลเมลอนโดยที่ ถุงห่อกันแมลงผมนะครับ ผมเบียดตัวขั้วเนี้ยไปไม่ได้นะครับ ทำให้มันติดแล้วก็มีช่องว่าง ซึ่งหนอนก็เลยเข้ามาทำลาย ผลเมลอนของเรานะครับ ซึ่งถุงกันแมลงแบบเนี้ย ครั้งต่อไปผมก็จะทำการ ใช้สองถุงต่อการห่อเมลอนหนึ่งผลเลยนะครับ เพราะว่า ใบเดียวนี่เอาไม่อยู่นะครับ หนอนเขาสามารถ แทรกตัวแล้วก็มา ทำลายผลเมลอนของเราได้นะครับ แล้วอีกอย่างใบติดลูกแบบเนี้ย ผมก็จะทำการตัดออก ตัดออกเลยนะครับ แบบเนี้ย ตัดขั้วออก เพื่อที่จะได้ทำการ ใช้ถุงเนี่ย ตัวนี้ก็จะตัดออกนะครับเนี่ย เนี่ยแบบเนี้ย เนี่ยตัดออกเพื่อจะได้ถุงเนี่ยจะได้มาคุมได้มิดชิดนะครับผม ซึ่ง แบบเนี้ยผมก็จะเอาออกก่อนผลเมลอนนะครับ เดี๋ยวไว้ลูก เดี๋ยวไว้ใบใหม่นะครับผมแล้วเดี๋ยวค่อยมาคิดเรื่องการไว้ลูกทีหลังนะครับ ไว้ใบพวกเนี้ยให้สมบูรณ์ ขึ้นถึงสุดค้างแล้วก็ทำการตัดยอดนะครับ แล้วก็รอเฝ้ารอแขนงที่เขาจะออกมาใหม่แล้วค่อยเราเราค่อยไว้แขนงแล้วก็ไว้ลูกทีหลังนะครับ เนี่ยครับ แบบเนี้ยผมไม่เอานะครับผมเอาออกให้หมดเลย เดี๋ยวทำการ ฟอร์มต้นกันใหม่ก่อนดีกว่านะครับผม เนี่ย ก็มีหลาย หลายลูกอยู่นะครับที่ต้องรื้อออก นี่ด้วยนะครับ นี่นะครับ เนี่ย ไม่เอานะครับ ไว้ต้นให้สมบูรณ์ก่อนดีกว่านะครับ เพราะว่าตอนนี้ต้นยังไม่สมบูรณ์ ซึ่งเขาก็ไม่สามารถที่จะนำธาตุอาหารเนี่ยไปเลี้ยงลูกได้แบบ ให้มันขยายแบบ โตแบบเต็มที่ได้นะครับ เขาก็จะมีลูกเล็กๆ ลูกไม่สมบูรณ์นะครับ ก็ ตัดออกเลยครับผม โอเค เนี่ยครับ นี่นะครับ ใบแบบนี้ เหมือนจะไปได้นะครับ แต่ พอมาเจอแมลงโจมตียอด เห็นไหมครับ ยอดหงิก ในขณะเดียวกัน เรายังมาไว้ลูกเมลอนอีก มันก็เลยไม่ไม่สมดุลกันนะครับ จริงๆ ถ้าไม่มีโรค แล้วก็แมลงรบกวนเนี่ย อย่างเช่น อย่างเช่นเรามีโรงเรือนหรือว่าเรากางมุ้งให้เขาเนี่ย พวกผีเสื้อที่มาวางไข่บริเวณ ส่วนของใบเมลอนเนี่ย มันก็จะไม่สามารถ ฟักออกมาเป็นหนอน แล้วก็โจมตียอดเราได้นะครับ ถ้ามี มุ้งกันแมลงมันก็มีโอกาสที่จะยอดก็จะขึ้นไปสูงสุดค้างนะครับผม แล้วเราก็ตัด โดยที่ไม่มีแมลงรบกวน แต่ในส่วนของผมเนี่ย ผม ไม่มีมุ้งกันแมลงนะครับผม เนี่ย ต้นนี้ยังไม่โดนโจมตียอดก็ยัง ไปได้เรื่อยๆนะครับผม แต่เนี่ยเขาติดลูกแล้วนะครับ เนี่ย แต่ผมก็ก็ไม่เอาเหมือนกันนะครับผม เอาออกก่อน ส่วนพวกนี้ก็ เนี่ยนะครับทำการฟอร์มต้น ขึ้นไปก่อนนะครับ ดอก หรือแขนงที่งอกออกมานะครับ นี่นะครับผม สำหรับผมเนี่ยเอาออกให้หมดก่อน ขอให้อาหารเนี่ย ส่งไปดันยอดขึ้นไปก่อนนะครับผม เพราะว่าดอกสีเหลืองวันนี้มันล่อแมลงนะครับผมเนี่ย ต้นนี้ก็เริ่มสวยแล้วนะครับ นี่นะครับภาพรวม ก็สรุปง่ายๆนะครับผม เมลอน ที่ติด มาตอนนี้ทุกลูกผมจะเอาออกให้หมดเลยนะครับผม นี่นะครับ ตอนนี้เอาออกให้หมดเลย ผมจะทำการ เลี้ยงใบเมลอนขึ้นไปจนสุดค้างก่อนครับผมแล้วค่อยทำการ ไว้ลูกเมลอนทีหลังครับผม ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ หวังว่าจะมีประโยชน์บ้างนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ